ถ้าคนเรานั้นไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ก็คงที่จะควักเงินจากกระเป๋านั้นลำบากนะครับ วันนี้โลกเรานั้นกำลังขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ และที่เกี่ยวข้องกันมากที่สุดก็คือเรื่องโฆษณาครับ อาเซียนของเรานั้นมีประชากรถึง 600 ล้านคนครับ สิ่งที่จะต้องเชื่อมโยง ก็คือเรื่องของโฆษณาครับ ถ้าเกิดเรามาดูนะครับในโลกนี้ งบประมาณที่เขาใช้กันในเรื่องของโฆษณามหาศาลเลยนะครับตั้งแต่ปี 2010 นะครับงบโฆษณาถึง 470,000 ล้านเหรียญเลยทีเดียว นะครับปีหนึ่งต่อมาก็คือประมาณ 500,000 ล้านเหรียญแล้วอีกปีหนึ่งคือปีที่แล้วครับคือ 520,000 ล้านเหรียญ แล้วประเทศที่มีการโฆษณามากที่สุดแน่นอนก็คืออเมริกาครับอเมริกานั้นมียอดถึง 160,000 ล้านเหรียญเลยทีเดียวแล้วก็ตามมาด้วยญี่ปุ่นจีนเยอรมันอังกฤษส่วนไทยนั้นถือว่าน้อยมากแต่ที่สำคัญที่เรามาดูนะครับว่าการเติบโตเราจะเห็นว่าประเทศจีนนั้นมีการขยายตัวทางด้านค่าโฆษณาเพิ่มขึ้นถึง 13% ในขณะที่ไทยนั้นสูงถึง 11% เลยทีเดียว แล้วส่วนใหญ่ที่จะไปอยู่ในกลุ่มไหนครับ กลุ่มที่สำคัญก็คือเป็นกลุ่มเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องรถลาเรื่องเครื่องดื่มแล้วก็เรื่องของสื่อสารแล้วก็พลังงาน ประเทศไทยนั้นก็มีความสามารถนะครับอยู่ในอันดับประมาณสัก 45 ของโลกเลยทีเดียวฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเรามามองนะครับว่าประเทศไทยนั้นมีความน่าเชื่อถือในการทำสื่อโฆษณา แล้วเรามาดูในอาเซียนสิครับประเทศไทยกลายเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองก็เป็นสิงคโปร์ครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ประเทศไทยให้เกิดประโยชน์ในเชิงเรื่องการทำสื่อโฆษณาอย่างไร วันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าในอีก2 ปีข้างหน้าถ้าเกิดประชากรของตลาดอาเซียนนั้นรวมเป็นหนึ่งตลาด การทำโฆษณาของสินค้าไทยล้วนจะต้องนำไปสู่ตลาด 600 ล้านคนไม่ใช่แค่ 67 ล้านคน เงื่อนไขและพื้นฐานที่สื่อไทยนั้นมีก็คือความน่าเชื่อถือไงครับวันนี้เราจะทำยังไงมาพัฒนาธุรกิจมาพัฒนาโครงสร้างของทางด้านโฆษณานี้ให้เกิดประโยชน์ล่ะครับสื่อที่ตอนนี้มีความนิยมกันมากที่สุดก็คือโทรทัศน์ครับหรือทีวีนั่นเองทีวีนั้นถือว่าเป็นสื่อที่รวดเร็วแล้วคนสนใจนะครับเราต้องไม่มองข้ามก็คือใน Department Store หรือในห้าง สื่อเหล่านี้มีความนิยมนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าเราควรจะต้องมองว่าบริเวณไหนจุดไหนที่น่าจะไปทำสื่อ เพราะสื่อประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นสื่อที่มีชื่อเสียงมีคุณภาพนั่นเอง ฉะนั้นนั่นก็คือเรื่องราวของโอกาสนะครับของธุรกิจของสื่อในอนาคตที่จะถึงนี้แหละครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเรา วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ